บอยกระทะผ่าครับ คู่นี้เป็นขอบ สิบห้า นะฮะ ความกว้างประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่ง คู่นี้เราสั่งให้พี่ชาตรีนะครับ พี่ชาตรีอยากได้กระทะแบบสวยๆ เนียนๆ งดงามนะฮะ ใส่ All New นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นขอบ สิบห้า เอาแบบไม่ล้นนะครับ ความกว้างประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่งนะฮะ กว้างประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่ง อ่า ประมาณนี้ครับ สิบห้า เจ็ด นิ้วครึ่งครับ กระทะของบอยนะครับ สวยนะ เนียนครับ เขาก็จะตอกมาร์กมาด้วย ศูนย์หนึ่งหกหก นะฮะ อืม สวยงาม สวยสวย เป็นกระทะกลึงนะครับ เขางดงามจริงๆ ก็เป็นกระทะกลึงที่เอาไปใส่บรรทุกนะฮะ สำหรับรถเพลาเดิมนะครับ ใส่ All New เพลาเดิม ก็สวยดีนะนะฮะ แล้วก็แลดูแข็งแรงด้วยนะครับ เนียน เดี๋ยวคู่นี้เราจะส่งไปจังหวัดชุมพรนะครับ ส่งไปภาคใต้ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้กระทะบรรทุกก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ